โอ้นอมือนี้เฮา คงเสือสาวไทยพวนสู่คนในวันนี้จัดประเพณีลำเอาบุญกำฟ้าตามขนบ สืบมานำหอยตาว่าหอยปูพี่น้องเอ๋ย โอ้นอยามเมื่อเสียงฟ้าห้องดังก้องในเดือนสามคนโบราณเพิ่นเว้าสิทำนายทายฝนฟ้าเบื้องบนสิเปิดไข่ปองปักตัวน้ำให้ฝนตก ต้องตามฤดูกาลยามทำนาพี่น้องเอ๋ย โอ้นอวันนี้เป็นวันดีเฮาได้เตรียมพิธีบายสีและขันห้าบูชาเจ้า ที่ฟ้าทางเทวาให้ปล่อยฝนลงสู่พื้นให้มาฟื้นพื้นลาได้ทำนาทำให้แน่เด้อเจ้า โอ้นอคำคนเฒ่า คนแก่เพิ่นว่าไว้คันได้ยินเสียงฟ้าห้องดังมาทางทิศเหนือพี่น้องเอ่ยทายว่าฝน ปีนี้น้ำสิดีมีมังเข้าสิอังเต็มเล้า สุ่มเจ้าบ่เจ็บไข้คันฟ้าห้องทิศใต้ ให้นาสิแห้งแล้งพี่น้องเอ๋ย โอ้นอมรดกเฮานี้ประเพณีกำฟ้าบรรพชนเหตุมามีคุณค่าทางจิตใจพี่น้องเอ๋ยเฮาร่วมใจ ศรัทธาเหตุมาบ่ลืมของของพี่น้อง หมู่เฮาจันลงไว้แม่นซอยกันในเด้อเจ้าซอยกันในเด้ อเจ้า
โอ้ฟ้าเอ๋ยฟ้าฮ้องค่อย ได้ยินแต่เสียงกบ อันนกเอ๋ยนกกะฮ้องดัง ตั้งแต่กี้ฮอดบ้านเฮา ยามก่อนยังบ่ทันเหยอ มายามนี้ทั้งปูปลากาไก่โตเหยอเหยอ ผู้เฒ่าพวนเพิ่นเล่าว่า ตั้งแต่อยู่เมืองเชียงของ ถือกว่าตอนมาไทยถึงห้าเทื่อ เทื่อสำคัญคือการตอนมาอยู่บ้านหมี่ลพบุรี ยามนี้มีสงครามกะน้ำท่วม หากินยะลำบากแท้ กะต้องอพยพหาม้องอยู่มือ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ชาวพวนหรือไทยพวนเป็นกลุ่มชนที่มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ที่เมืองพวน ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของเมืองเชียงขวาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชาวพวนได้อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย หลายครั้งหลายจังหวัดด้วยกัน รวมทั้งจังหวัดลพบุรี คือสมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย จนมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชาวพวนที่ตั้งรกรากในจังหวัดลพบุรีนั้น อยู่ที่ตำบลบ้านเส้า อำเภอสนามแจง ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบ้านหมี่ ส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรกรรม จึงต้องการพื้นที่ในการทำมาหากินมาก และเมื่อมีคนเพิ่มขึ้น พื้นที่ในการทำการเกษตรกรรม มีน้อยลง ไม่มีที่สำหรับให้จับจองใหม่ จึงต้องการหาที่ทำมาหากินใหม่ โดยการเสาะแสวงหาป่าที่อุดมสมบูรณ์ และยังไม่มีคนจับจอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นายยิ้มบุรตะ ได้รับคำแนะนำจากญาติสนิทเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นาในเขตอำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร จึงได้ชักชวนชาวบ้าน และอพยพครอบครัวทั้งหมด สิบห้า ครอบครัว และพระภิกษุสงฆ์สามเณรเจ็ดรูป
เออเอาละเอาละเอาละเออพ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 อ เอาละหมู่โต ถ้าครอบครัวเลย พร้อมที่จะไปอยู่ที่ที่เมอ คืนนี้ ก็คือไปเตรียมเก็บเครื่องของเสื้อผ้า มื้อน้าไปเจอกันที่สถานีรถไฟเด้อ แยกย้ายกันไปเออไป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 
เดินทางโดยรถไฟ จากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีมาถึงสถานีรถไฟอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรกลุ่มผู้อพยพได้แยกย้ายเข้าขอพักอาศัยตามบ้านญาติที่ได้มาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ต่อมา ได้เดินทางสำรวจพื้นที่ หลายๆเขตพื้นที่เพื่อที่จะได้หาที่ยึดครองใหม่โดยมีพ่อวาดสิบพุทธเป็นผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่มท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ทำนายโชคชะตาและทางด้านยาสมุนไพรแผนโบราณเป็นผู้นำในการสำรวจสถานที่ ว่าสถานที่ใดเหมาะสำหรับตั้งบ้านเรือน การสำรวจพื้นที่ครั้งนั้นใช้วิธีเดินสำรวจคณะสำรวจได้เดินลัดป่าจากอำเภอตะพานหินมาตามทางเดินเล็กๆถึงบริเวณป่าอันอุดมสมบูรณ์ลำคลองห้วยเกตและเห็นว่า เป็นพื้นที่น่าอยู่น่าอาศัย มีต้นไม้น้อยใหญ่หลายหลากพันธุ์ เช่น ไม้เต็ง ไม้รัง ไม้มะค่า ไม้ยาง ไม้พวง ไม้ตะขอผลไม้ป่าสารพัดชนิดเป็นป่าไม้เบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ ยังมีสัตว์หลากหลายพันธุ์เช่นช้างเสือ กวาง หมูป่า หมาจิ้งจอก นกนานาชนิดเก้งกระต่ายตลอดจนปลานานาชนิดที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์ทั้งในพื้นที่นาและลำคลองพ่อวาดสิบพุทธได้ให้คำแนะนำว่า บริเวณห้วยเกตเป็นทำเลเหมาะสมมากนัก ถ้าตั้งหมู่บ้านตรงนี้ ต่อไปในอนาคตจะอยู่ดีกินดีจะไม่มีใครย้ายออก จะมีแต่คนย้ายเข้ามาอยู่อาศัย มีความร่มเย็นและจะเจริญต่อไปในภายภาคหน้าเป็นแน่ จากนั้นเป็นต้นมากลุ่มอพยพรุ่นแรกได้อพยพเข้ามาอยู่ และยังได้ชักชวนญาติสนิทที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี อพยพมาอยู่ด้วยกันณบริเวณแห่งนี้ และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านป่าแดง ประเพณีสำคัญของชาวไทยพวน คือประเพณีกำฟ้า กำหมายถึงการสักการะบูชา กำฟ้าจึงหมายถึงการสักการะบูชาฟ้า จัดขึ้นเพื่อบูชาฟ้า ในวันขึ้นสองค่ำและสามค่ำเดือนสาม ในวันขึ้นสองค่ำจะเป็นวันกำต้อน จะมีการเผาข้าวหลามทิพย์ มีการละเล่นลูกช่วง ตีไก่ ชักเขย่อ ตีกุม กัดปลา และการละเล่นพื้นเมือง โดยทุกคนจะหยุดทำงานทั้งหมด เพื่อมาร่วมงานกำฟ้า
มาเว้าเนียมก็เอา เมื่อนอมประนมก่อนลงอ่านต่อขอขอบใจ พี่น้องทางพี่ผู้สู้คนพี่น้องเอ๋ย โอ้น้องนี่แม่นสาวเสือสาวเผ่าไทยพวนพี่น้องเอ๋ยเราอยู่เมืองเชียงขวางประเทศลาวทางพวนกับทางหง พันเสือบงบ้านพานายาพากันเล่าสืบสานทางคนผู้สู้คนพี่น้องเอ๋ย โอ้น้องนี่แม่นสาวเสือสายเลือดเดียวกันพี่น้องเอ๋ยมีหลายอัน คือกันบ่ต่างกันบ่น้อยคอยลำแล สีหน้า อาภรณ์ทุกสิ่งอย่างทุกท่าทาง ปากเป้าเสมอดำดังเดียวกันนั่นแหละ โอ้โนที่มีการ หาบตอนยังทรงเกียรติจบงามการอยู่กินไป มาสะดวกดี คันนานสมว่าเป็น เมืองบ้านเฮือนเคียงของน้องที่เฮียนได้เนา ที่นี่เสม บ้านแคมต้นพี่น้องเอ๋ย โอ้นอมาถึงตอนท้ายนี้เนียมก็กล่าวอวยพรขอวิงวอนคุณพุทธพระธรรมองค์เจ้าที่ได้มา นำเข้าบันดาลอยู่ทรงขอให้คง พี่น้องอายุมันหมื่นปีว่ามาหอ นอนนี้เนียมขออวย ลาลงขอขอบใจ องสายงอลุงอาวป้าที่ได้โอ สายยืนฟังเฮาหน้าตานกล่าวหวังว่าคราวหน้าพุ่นคงสิได้พบกันพี่น้องเอ่ยลาลงเท่านี้แล้ว ลาลงเท่านี้แล้ว